สวัสดีครับ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ครับ ของการแข่งขัน PCS3 APAC นะครับผมจบสัปดาห์แรกไปเนี่ยทีม Purple Mood เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะทำผลงานได้ยังไม่ได้ตามเป้าที่ทุกคนคาดหวัง แต่ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ในเกมสุดท้ายที่เราได้ที่ 2 แล้วฟอร์มการเล่นเนี่ยและความมั่นใจของน้อง ๆ เนี่ยเริ่มกลับมาแล้วครับ วันนี้เป็นวันสำคัญครับ เป็นวันเริ่มของศึก PCS3 APAC ในวันที่เรียกว่าอาจจะตัดสินอะไรหลาย ๆ อย่างแล้ว วันนี้ถ้าทำได้เล่นดี วงเข้าได้ยิง มีลุ้นที่จะกลับไปอยู่หน้าแรกได้นะครับ ยังมีลุ้นอยู่เรายังอยู่ในเส้นทางอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมาช่วยกันให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เราจะเก็บบรรยากาศครั้งนี้มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ และครั้งนี้อาจจะเพิ่มรายละเอียดอาจจะเก็บในส่วนที่หลายคนพลาดจาก EP แรกไปมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเจอกันครับ ขอออกเดินทางก่อนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงแคมป์ของ Chapter eSport เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไป วันนี้มีแฟนคลับมาให้กำลังใจด้วย มาเชียร์แล้วก็ซื้อขนมมาฝากด้วย เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนกันนะครับผม วันนี้ก็มีไอซูมนะ เดินอยู่ใกล้ๆ
มาดูกิจการมาหน่อย
เดินยิ้ม มาดูกิจการนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้ว ผมไม่ต้องแล้วประมาณบ่ายสามประมาณบ่ายสามร้อนชิบหายนะครับผม
บ่ายสามพี่ บ่ายสามเป๊ะเลย
ลมหนาวเนี่ยมาวันเดียวนะ ที่เหลือกลับสู่อากาศร้อนเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะตอนนี้เราเดินถึงข้างหน้าแคมป์
ผมเดินแป๊บเดียวตัวดำแล้วนะพี่
เดี๋ยวเราเจอตัวดำเลย
เลย
มึงดำนานละ นี่ครับ บรรยากาศแฮปเปอร์นี่จะอยู่ในสุดเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้จะเก็บบรรยากาศแบบครบๆมาให้ดูเลยนะว่าแบบ ตอนแข่งเป็นไงตอน scrim ซ้อมเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่นนะฮะ
ไอ้วีโวคันนี้เหมือนคันเดียวที่แซงเราตรง
ซูมโทษนะ รถคันนี้อ่านว่าวอลโว่ไม่ใช่วีโว่วีโว่เนี่ยรุ่นโทรศัพท์ไอ้ควาย
ผมขอโทษ คล้ายๆคันที่แซงเราบนทางด่วนเลย
ไม่ใช่โอเคครับตอนนี้เรามาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับผมไป
บอกที่กูบอกอ่ะบอกว่ามีคนจอดอยู่บ้านเนี้ย
เออ
มันดูวงตอนที่ผมไปดูมาคือมันดูวงสองวงสามอะ
ไม่มันตั้งแต่วงแรกวงแรกๆเลยที่กูเห็นนะไอ้เหี้ยมันจอดรถอยู่แล้วอะ
มันลงตรงโตเกียวใช่ไหมล่ะมันก็เล่นเล่นทางซ้ายวงแบบไหนวะต้องไปดูย้อนหลังอะ
แล้วดูขวาให้กูอยู่ใช่ปะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
สวัสดีครับ
ขวามันต้องโผล่หน้าเนินแล้วอ่ะอันเนี้ย เอาสโมกปิดหน้าผมละ
ก็ดีดิ ไม่ต้องสโมกร้อนมึงเอาเก็บใช้สโมกมันแบบเป็นกำบัง
ตรงนี้มาร์คหนึ่งตัวหนึ่ง ซ้ายฉีก
มึงเล่นขวาหน่อยเล่นขวาหน่อยกูเอาซ้ายให้
ไม่ได้ เนาะสายตัวเดียวบอสสายตัวเดียว
น็อก
สายอะเสียไปไหนอ๋อ เอานุ่นไปไว้ในถุง
บรรยากาศ
นู้นนี่ถุงนู้นอะที่มันมีกล่องอยู่อะ
ก่อนเริ่มเกมนะวันนี้กำลังป่วนกันเลยนะเพราะว่าเกาหลีนี่บอกว่าให้เราปรับกล้องนะครับผมปรับกล้องเพราะว่าเขาบอกว่าจอเราจ้านะครับผมมองอะไรไม่เห็นนะ ตอนนี้ก็เป็นสวมบทเป็นช่างนะ
ครับ
ทำอะไรบ้างฮะตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ไหนไล่ตำแหน่งมาหน่อยฮะ
คนใช้ แรกเป็นโค้ชก่อน
ครับตอนนี้มึงเป็นโค้ชแล้วเหรอตอนนี้ยังไม่เป็นนะหยอกแล้วเป็นอะไรต่อเป็นอะไรต่อ
ใช่เป็นโค้ช ตอนแรก เป็นโค้ชแล้วมันเป็นคนเก็บขยะ
แล้วอะไรอีกฮะ
แล้วคนรับใช้พี่บอส
คนรับใช้ไอ้บอส
มีอะไรอีกฮะ
เป็นกรรมกร
เป็นอะไรอีกฮะ
ทุกอย่าง
เป็นนักประดิษฐ์
ได้ข่าวเป็นคนขับรถรับส่งพี่เบนซ์ด้วยเนี่ยครับช่วงหนึ่งไปหมดเลย
โอ้โห แล้วหมดเลยฮะไปเซเว่นทีนึงพี่ช้างไปเซเว่นไหมวันนี้
โอ้นี่วันนี้
ถ้าไม่ไปแล้วก็ไม่ได้
ผมว่าผมต้องทำรายการคุณส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องคุณเยอะมากเลยอ่ะอันนี้ทำอะไรแล้วนี่ทำอะไร
อันนี้ทำกล้องครับ
ทำไมฮะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
เกาหลีเขาบอกว่าเห็นจอไม่ชัด เขาบอกว่าทีมเราโปรถึงได้ที่สองท้ายตาราง
<laughs> มึงไปชดเกาหลีเหรอไอ้ช้าง คือชดเกาหลีเหรอ นี่อันนี้ก็คือทำกล้องใหม่ใช่ป่ะให้เห็นให้หมด อันนี้เป็นช้างนะไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันเป็นตำแหน่งอะไรแล้วเหมือนกันสับสนไปหมด อันนี้
ไอ้จิมถอดนั้นเลยจิมถอดฝั่งของมึงให้หน่อย
นี่พี่เบนซ์วันนี้ว่าไงพี่เบนซ์วันนี้
ไม่รู้
มั่นใจไหม
อยู่ที่ไอ้ล้อกับจิมอะครับ
อ้าวนี่มึงโยนความกดดันให้น้องเฉย
อยู่กับความผิดไอ้ผู้หญิง
อะไรวะพี่เบนซ์ว่ามาอย่างนี้เราว่าไงบ้างครับพี่ล็อต
เต็มที่ครับผม
อ๋อเต็มที่กับการแข่ง
โดนด่าช่างมัน โดนด่าช่างมัน
ครับผมไม่บอกว่าเต็มที่กับพี่เบนซ์วะ
เปลี่ยนกล้องให้หน่อย
มั่นใจว่าวันนี้ต้องดีกว่าที่ผ่านมา
ต้องดีกว่าเดิมใช่ครับ
นั่นแหละแล้วก็เอาของจิมมาใส่แทนเลย
เมื่อเราที่แล้ว 15วันนี้ต้องอยู่ที่14
18เนี่ย
<laughs> ตลกไปร้อยสัตว์
18 18 18 18พี่
ยาก พี่บอยคุยกับพี่บอสดีกว่าพี่บอสวันนี้เป็นไงบ้าง นอนเยอะไหมนอนเต็มไหม
มันสูงเกินไปป่ะมึงก็
นอนเต็มอยู่ครับ นอนเยอะนอนสบาย
<laughs> นอนที่ไหนไม่ใช่ที่นี่
นอนที่บ้านครับ
<laughs> เป็นไงวันนี้มั่นใจไหมวันนี้มั่นใจ
มั่นใจครับ
ดีกว่าเดิมไหม
มั่นใจกว่าเดิมเพราะว่า วีคที่แล้วตาสุดท้ายก็เรียกฟอร์มได้ขึ้นมานิดนึง
อาทิตย์ที่แล้วแค่ซ้อมใช่ไหม warm ใช่ไหม
มีความมั่นใจ ใช่
อาทิตย์นี้ warm เหมือนเดิม
วีคแรกวอร์มรอบนี้วอร์มหนักเลยครับ
โอเคนี่พี่บอยคุยกับพี่จิมก่อนนี่กำลังไทยประดิษฐ์อยู่พี่จิมเป็นไงบ้างอาทิตย์ที่แล้วยิงเป็นตัวไม่ได้ยิงเลยตกรถตายตลอดทาง
อาทิตย์นี้ขอให้ได้เล่นก่อนแล้วกันครับ
ครับผมได้เล่นอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวแต่ลงไปในสนามนี่ว่ากันอีกที
ได้เลยครับ ใช่ครับ
อันนี้ทำอะไรฮะก็ช่วยพี่ช้าง
ใช่ครับช้างใช้
ครับแล้วเนี่ย
ผมช่วยเขา งานใหม่
ดีนะจริงๆคนอย่างมึงไม่อดตายนะซูมถ้าแบบขยันแบบนี้เนี่ย
ใช่ใช่
ทำหลายๆตำแหน่งเนี่ยเหมือนไอ้ช้างเลยอ่ะ
หมุนเข้าได้เลยมั้ง
งานใหม่
เนี่ยให้เป็นบรรยากาศก่อนแข่งแล้วกันแค่นี้พอแล้ว
ไม่ต้องรัดแล้วตอนนี้นะ
ต้องเห็นมือด้วย
เดี๋ยวเขาจะถ่าย
มันเป็นเคปเหมือน
ในวันนี้มีกล้วยเทศ
เคปไส้กล้วยอ่ะพี่เคปเย็นกล้วยแต่ว่าโคตรอร่อย
อันนี้ ข้าวต้มมัดไส้กล้วย
ใช่
ไส้กล้วย
แต่ต้องเอาช้อนเฉาะ
นี่อันนี้เป็นเมนูพิเศษนะเดี๋ยวผมรีวิวให้นี่อันนี้มันเย็นๆนะครับเย็นๆไม่ใช่น้ำดื่มนะครับ นี่อันนี้เป็น
ข้างใน
มันทำมาจากอะไรอ่ะทำมาจากกล้วยอ่ะพี่ยุ้ย
มีกล้วยลูกกล้วยเป็นลูกแล้วก็ข้างในเป็นช็อกโกแลตกับครีม
เบน พี่ถามอะไรอย่างหนึ่งถ้าวัดกับตรงนู้นมึงอะไรใหญ่กว่า
เต็มที่
ของผมใหญ่กว่า เห็นเตาหม้อไหม
อันนี้กับข้าววันนี้กับข้าววันนี้
เดี๋ยวจิม
พี่มาเลี้ยงนะครับผม
ไม่เอาอะไรเลยเหรอคะ
ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อภินันทนาการจากสโมสรนะครับ <laughs> จากแฟนๆผมไม่มีอะไร
เลย
ไม่มีอะไรให้เลย
พี่อูบอกว่า
วันพุธพี่
พี่อูบอกวันพุธ
เดี๋ยวย่างวันพุธไง
ก็หัวละพันไปดูมาแล้วหัว1,699
ก็เงินเดือนมึงกี่เดือนวะไอ้ช้างโอ้โห
พอเหรอ
มึงนี่ทำงานไม่มีเงินเดือนประมาณครึ่งปีเลยเว้ย <laughs> หยอกหยอก นี่บรรยากาศนะวันนี้
แล้วไม่ใช่ไปแค่คนเดียวนะสมมติมึงเห็นมึงทำมึงเรียกไอ้จิมไปด้วย ถ้าไอ้จิมเห็น มึงไอ้จิมทำอ่ะ มึงต้องเรียกไอ้บอสไปด้วยคู่หูสองคนนี่คืออย่างที่หนึ่งนะกู strict มึงเรื่องนี้เลยนะสองคน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง นี้ อันเนี้ยมันเป็นข้อผิดพลาดของ IGL แต่พวกมึงต้องเตือนสติตัวเองด้วยว่าการที่ เล่นแบบเนี้ยมันไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยเว้ย อันนี้คือเกมแรกเลยนะ เกมให้มันสุดๆไปก่อน ร้อนมั่นใจในตัวเอง ที่เชื่อเราทำได้ไอ้จิมนิ่งๆ ไอ้บอส หาจังหวะยิงให้ได้มึงนะ
ส่งไป
พี่เป็นคอยเตือนไอ้ล็อตด้วยเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะมันเป็นคนไม่รอบคอบอ่ะ ทำให้เต็มที่ไว้เหมือนเล่นเป็นเกมสุดท้ายวันนี้ ทำให้เต็มที่จริงๆ เอเชียเขาทำให้เราเห็นแล้วเฮียอันดับ16ขึ้นมาอันดับ4อันดับ5เขาทำให้เราเห็นแล้วเราทำได้เหมือนกันเว้ย
เราเลยเราบอสโอเคปะ
เออ
เอาเว้ยนี่เลย ไม่มาวะ
มีคนมากับกู
มาไอจิมอ่ะ
เดี๋ยวกูลงเอารถร้อยตรงใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ทางนั้น
เอารถร้อยตรงนี้เลยวางหนึ่งอ่ะ
เออ
หายไป3ยูนิคอร์นนะพี่อ่ะ
ฮัลโหล พยายามดูข่าวลูกนี้พยายามดูข่าวลูกนี้ไว้ถ้ามีเราไล่เลยนะพี่แค่คนเดียวอ่ะโอเคปะเฮ้ยมีเพิ่งมีรถตัดหน้าไปปะนะ
มีคนมีข่าวมีคน เออ
เห็นกี่คน
เห็นแค่บักกี้คนเดียวอ่ะ
เอาปะ
กูช้าร้อนใจเย็น
ผมวนซ้ายก่อนกัน
เอาไหมแทบไหม
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยไล่ไล่เลยไล่ไล่ออกไปเลย
มันกะเห็นแค่คนเดียวบักกี้
เห็นแค่คนเดียว
ต้นไม้น่ะใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยเพื่อนมันมาเติมจากด้านหลังแถวๆนี้
มันอยู่นี่ถอย
มาร์คสี่ไกลๆหน่อย
มันไม่หนีนะ
หนี
เออ สวยสวยสวยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปเลย
หนีแล้ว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  ไล่ออกให้หมดไล่ออกหมดเฮ้ยเจนเพียน
ถ้าอย่างนั้นกูไปแปะเขานี้ได้ปะถ้างั้นอ่ะถ้ามันหนีแล้วอะ
ฮัลโหลไปแปะขวามือไปแปะขวามือหน่อยพี่จิมออกขวาไปแปะมังหนึ่งหน่อย
จิมมากูจิม
เออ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 
พี่บอสไปดูไว้ขวา
เฮ้ยมาขับไปริมเลมาขับไปริมเลมาขับไปริมเลแล้ว ระวังหลังด้วยเฮ้ย
อยู่นายบอส
เก็บรถก่อนพี่เบนซ์ผมเก็บรถให้พี่เบนซ์ผมเก็บรถให้
ชาร์เปอร์กูได้คนอยู่หนึ่ง
หัวแตกหัวแตกครับหัวแตก
เจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆสมกเล่นเฮ้ย
ชิดเนินได้ปะ ชิด
FTF ยังหายอยู่เลยปะ
ไม่พี่หมดแล้วนี่พี่เบนซ์
ไอตัวนี้เป็นตีนี่
เฮ้ยตีใหม่แล้วตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่
ตีใหม่ตีใหม่
ฟังกูแป๊บนึง mark สี่คือตีป้อมเหตุ
ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
mark สี่คือตีป้อมเหตุ
ค่อยๆเล่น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 
ใครมีระเบิดบ้างใครมีระเบิดบ้าง
ไม่มีไม่มีมีแค่สองตัวมีแค่สองตัวนะมีแค่สองตัวนะ
กูแย่นะกูแย่นะ
ห้องน้ำยังเหลือนะเว้ย มัน
ห้องน้ำเหลือ
เออ แป๊บนึงแป๊บนึงเก็บสมกอยู่
ถอยก่อนนั้นอ่ะห้องน้ำยังมีอ่ะ
ผมนอนเล่นผมนอนเล่นผมนอนเล่น
เฮ้ยห้องน้ำมันตายแล้วไม่ใช่เหรอมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ
จิมเล่นมีที่กำบังหน่อยใครมี
ห้องน้ำตายแล้วนี่พี่
ชาร์เปอร์มันแค่ไหลตายเว้ยมันแค่ไหลตาย
โอเคโอเคโอเค
แสดงว่ามีคนชุบไปอย่างนั้นอ่ะ
ตีไว้ก่อน
ไม่มีคนชุบ
ถ้านี่สองตัวเราปิดได้ปะ
แฟดได้ป่ะแฟดนำได้ป่ะ
ปิดแล้วเล่นสบายอ่ะ
กลับมากลับมากูสมกตัวเองอยู่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
กู
อยู่แถวรถแหละอยู่แถวรถแหละอยู่ตรงรถเลยตรงรถเลย
ล็อกหน้าห้องน้ำกูล็อกหน้าห้องน้ำกูล็อก
อยู่ตรงรถเลยรถแดงทางขวารถ
กู reload กู reload กู
เดินเดินกู
แดง
reload กู reload กู reload แป๊บ
ล็อกหน้าห้องน้ำ
เดินสามเดินสามเจมเดินไปจะโดนห้องน้ำให้
นึงกู reload แป๊บนึงใจเย็น
โอเคแป๊บนึง
กูโดนแฟด
เขาแฟดเบรกเขาแฟดเบรกใจเย็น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 
ติดแฟลช
รอก่อนรอแฟดก่อนรอแฟดก่อน เขาบอกห้องน้ำเขาบอกซ้าย
โผล่ซ้ายโผล่ซ้ายโผล่ซ้ายมานี่มานี่มาหน่อย
บอก พี่ห้องน้ำเคลียร์ไปนานแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
เออ
อย่ามาระแวงห้องน้ำดิ
เอามาดิ ห้องน้ำไม่มี
อย่าระแวง สวย
เออ
อย่าระแวงห้องน้ำดิบอกหมดบอกไปนานแล้วว่าหมดแล้ว
เออไอจิมกูบอกไอจิมแล้วเว้ยมันไหนถ้ามัน
เฮ้ยดีวายมาดีวายมาฟัง
กูงงแค่ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยกูแล้ว
บอกแล้วเว้ยว่าห้องน้ำอ่ะมันเคลียร์ไปแล้วเว้ย
มันไหลตายแสดงว่ามันไม่มีเว้ย
เออถ้า
ไม่แต่จังหวะนั้นอ่ะที่คือให้ล็อกไว้ก่อนคนหนึ่งแต่คือ โดนอะไรกันนะตอนนั้นอ่ะ
กูหันไปล็อกห้องน้ำให้มันอยู่ข้างหน้ากูบอกเลย
โดนข้างหน้ารถอะยิง
ก็นั่นแหละพี่เบนซ์บอกว่าเดี๋ยวล็อกห้องน้ำให้แล้วตอนแรกจะเล่นข้างหน้าแล้วโดน
ว่าจิม เออแล้วพวกมึงทำไมไม่ถ่ายข้างหน้ากันต่อหรือคือแบบ
ไม่ต้องเกี่ยงกันเว้ยเหี้ยอะไรกัน
กูแค่อยากรู้อย่างแรกเลยเว้ยว่าทำไมจิมแบบมันไหลมึงแค่ว่าห้องน้ำมันไหลตามแล้วอะ
ก็ ไอ้รถบอกอยู่ว่าชาร์เปอร์ไม่ครบ
เออ
ยิงตายไปหนึ่งในห้องน้ำก็เหลืออีกสองกูเห็นกูบอกแล้วว่ารถอยู่ตรงนั้น
เช็คคิวดิเช็คคิวเช็คคิว
ได้
ไม่ได้
สอง
กี่คิววะ
นะไม่
ได้
ได้
ได้นะ
ได้
สอง
กี่คิว
สี่
ไอ้บอสเท่าไหร่
สอง
4
รอไม่ได้
6 9 9 คิวพี่4 10แต้มสวยนะเหี้ยแต่มันควรสวยกว่านี้แต่ว่ากู
12 13แต้ม
ตอนนี้ตัดชาร์เปอร์ทิ้งไปเว้ยไม่เป็นไรชาร์เปอร์ถือว่าเราตีต้องเสียคนถูกไหม
เออ
ตัดทิ้งไปก่อนชาร์เปอร์อ่ะ
แต่คือจังหวะห้องน้ำอ่ะคือแม่งเกี่ยงกันเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
กู ขอช็อต ไม่กูขอ ช็อตสุดท้ายเว้ย ไม่ห้องน้ำกูต้องเป็นคนล็อกอยู่แล้วกูคนสุดท้ายถูกไหม
เออ
ไม่ฟัง
เมื่อกี้เนี้ย
ไม่ตอนแรกอะผมพูดผมอยู่ใกล้ห้องน้ำผมบอกว่าถ้าจะตีเดี๋ยวล็อกห้องน้ำให้กันมันออกมา
ไม่แต่กูอยู่ข้างหลังมึงไงคือกูอยู่ไกลกว่ามึงอ่ะกูอยู่ตรงรถหน้ารถอยู่เลย
ฟังมึงมองอย่างนี้เว้ย ไอ้เมื่อกี้เนี้ยสื่อสารโคตรพลาดไว้ตามจริงต้องมีคนเดินข้างหน้า3คนเมื่อกี้พี่เบนซ์อยู่หลังสุดใช่ปะ
ต้องให้กูดู
พี่เบนซ์น่ะจะต้องเป็นคนดูห้องน้ำเว้ยแล้วมึงเดินแบบเดินไปเลยเว้ยถ้าเกิดว่ามันมีจริงอ่ะเดี๋ยวมันจะออกมายิงมึงเองเว้ยแล้วเดี๋ยวพี่เบนซ์จะฆ่าให้เว้ย
ฆ่ามันเอง
ถ้ามียิงอ่ะถ้ามันมีจริงอ่ะเราตายนาน
มันออกมายิงตั้งนานเลยเว้ย
อันนี้ฟังนะในกรณีที่1นะอันนี้ฟังนะ อันนี้กูแก้ให้นะส่วนกรณีที่2ของ DY อ่ะ
ไม่
มึงจะต้องรู้อยู่แล้วเว้ยว่ามันหยอดเน็ตได้ไง
กูขอถามอย่างแรกเลยดีวะเรื่อง DY เลยเนี่ยทำไมถึงขับรถไปหาทาง DY
ผมไม่ได้ขับ
พี่บอสบอกให้ขับไปฉี่
มันวงมันจอดตูดเข้ามาแล้ว
ไม่
มันจะจอดไหน
มึงยังไม่คือ
ผมบอกแล้วว่ามีตรงนั้นอ่ะ
ใกล้ใกล้มีเว้ยแล้วข้างบนสุดมี
แล้วข้างล่างมองไม่เห็น
กูอ่ะข้างล่างมองไม่เห็นแต่รู้เลยว่า DY ต้องอยู่หลุมนี้ถูกไหมกูอ่ะพยายามดูรอบๆให้อยู่เว้ยกูพยายาม mark เก่า mark เก่าให้อยู่กูไล่ mark เก่าอยู่เว้ยแต่อยู่ดีอ้าวเฮียมึงวิ่งขับไปก่อนเลยเฮีย
เอาใหม่เมื่อกี้เนี้ยไอ้ช็อต DY อ่ะ
กี่คิวนะ
เราได้ทั้งหมด
9 คิวแล้วก็4 13อันนี้4 3 2
ลืมไปเฮีย
สวยแล้วสวยแล้ว
กินเท่าไหร่นะ
4
4ไอ้บอส
สวยแล้ว
2
เอาใหม่ เวส
คือจังหวะนั้นแม่งผมว่าแม่งวงมันจ่อตูดยังไงต้องขับเว้ย
ไม่กูตอนนั้น
คนบอกให้มันมึงลองขับรถขี่ขวาไปดูดิ
นั่นแหละถ้าเราขี่ขวามึงก็ได้ว่าฉีกให้มันไกลจากเขาเว้ยไม่ใช่ขับซิ่งไปหาเขา
เมื่อกี้มันมีสโมกป่ะ
ไม่เราไม่รู้ไง
อาจจะแบบยิงแล้วแบบ
เอาละครับการแข่งขันในวันนี้ก็จบลงไปครับสำหรับวันที่3นะครับของ PCS3 APAC วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ทำผลงานได้ดีครับแล้วก็คะแนนเนี่ย ตีตื้นขึ้นมา มีครั้งหนึ่งขึ้นสูงสุดถึงที่ 11 นะครับผมแบบนี้ยังมีโอกาสยังเหลืออีก3วันวันนี้ผ่านครึ่งทางแล้วนะยังมีโอกาสที่จะได้เลขตัวเดียวอยู่ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับแต่วันนี้ก็ถือว่า ดีแล้วนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆครับหลังแข่งนะครับ
ก็คือบอกเลยว่า เดี๋ยววันนี้กูสอนมันเองโอเคป่ะเดี๋ยวสอนเอง10 คิวพรุ่งนี้ต้องได้ถ้าไม่ได้เอาแป้งโปะหน้า
แล้วมึงแล้วถ้าแล้วกูมีอะไรดีบ้าง
อ่ะถ้าเกิดมึงได้กูจะทำอะไรกูก็ได้ดิ
จับมึงโกนหัวได้ป่ะ
แต่ไม่ใช่บอกว่าไม่เล่นเพื่อทีมนะ
เล่นเพื่อตัวเองเลย
ไม่โอ้โหกูไม่เอางั้นนะ
มึงโกนหัวเลย
กูไม่เอางั้นนะ
จับโกนหัวเลยสัตว์
โกนได้เองเลยอะ
มึงโกนนี่ได้
มีเสียง Happy Birthday ด้วย วันเกิดคิมจิวะ มีอะไรพูดไหมครับโค้ชช้างวันนี้มีอะไรพูดไหม
เล่นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ออกหมายถึงมึงเล่นนะ
นะครับทีม ผมไม่ได้เล่นอะไรเลยแต่ผมมาตอนนี้เล่นดีกว่าบอสเซนแล้วตอนเนี้ย
เอ้ย
เอ้ย setting มึงใช้ได้ว่ะจริง
ไม่คุย
setting มึงใช้ได้
ไปมือมึงอะเสนียดไอ้เหี้ย
ในมือเรื่องนี้ตกตูดมา
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับพี่ลอสวันนี้
พอใจครับ
พอใจไหมครับคุณหนวด
เอานี้แล้ว
พี่เบนซ์เป็นไงพี่พอใจป่ะพี่เบนซ์
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย แอคจังวะ
เรื่องเอียงคอไม่ได้หันมาคุยไม่ได้
ปวดหลังเอาวันนี้พอใจฟอร์มการเล่นตัวเองไหมครับซูม
ไม่รู้ยังไม่ได้เล่นเลย
โอ้โหมึงเป็นตัวตอบแล้วพี่จิมเป็นไงบ้างวันนี้ มึงเลิกทำท่านี้สักทีเถอะ
ก็
ชิวๆนะ
ตอบแบบละ
ช้างปิดคลิปให้หน่อย ขอบคุณทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ